การยิงกระสุนยางเข้าใส่ทางผองประชาชนครับบริเวณตอนนี้เราอยู่ที่สี่ข้อควัวครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนถือโล่บังหน้าแล้วก็อีกอสองคนใช้ปืนปืนลูกซองยิงกระสุนยางครับเข้าใจเป็นกระสุนยางนะครับตอนนี้นะครับนี่คือหลังเหตุการณ์การชุมนุมตำรวจเจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามาแล้วครับ สักคู่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการไลฟ์สดก็คือมีการคว่างขวดนะครับเข้าใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวเพิ่งมาถึงไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้บริเวณสี่แยกโอกวัวนะครับแล้วก็มีการใช้แสงนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นแสงอะไรนะครับอ่าพุ่งเข้าใส่ทอสังผู้สื่อข่าวมีการาย,ยิงเข้ามาแล้วครับ สภาพเหมือนสงครามครับนี่คือบริเวณเสียอคอกว่าด้านซ้ายมือของผู้สื่อข่าวคืออ่าถนนข้าวสารอ่ะอ๋อ ไม่รู้จะยิงหาพ่ออะไรครับยิงใส่ผู้สื่อข่าวแล้วครับตอนนี้เฮ้ยมึงยิงทำไมบ้าอะไรไม่รู้อะเฮ้ยผู้สื่อข่าวไอ้สัสพิงค์ผู้ชนบ้าแล้วคนามแดกเล้ากานไอ่ควาย

ไม่เป็นไรเไอ้เหียแล้วมัิงโดนล้ยอาแป๊บนึงขอสไทยก่อนคือโดนยิงหนครับถเข้าที่หน้าที่ตำรวจยิงไม่เลือกนะครับตอนนี้ไม่เลือกเลยว่าเป็นผู้ชุมนุมหรือว่าเป็นผู้ที่ ก่อเหตุความรุนแรงหรือว่าเป็นประชาชนหรือว่าเป็นสื่อมวลชนตอนนี้สื่อมวลชนโดนกระสุนยางยิงบริเวณหลังครับ การแสดงบัตรนักข่าวแล้วก็ออกแักข่าวของสมาชิกผู้สื่อข่าวด้วยชัดเจนครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยิงมาบบไม่เลือกไม่สนใจเลยว,ว่าใครยิงอย่างเดียวแนแนไปดูนักท่องเที่ยวด้วยเพราะัแล้วก็แล้วก็นี่คือสิ่งที่เห็นครับจุดที่เขายิงเข้ามาด้านหลังคือนักท่องเที่ยวด้านหลังคือถนนเชาสารนะครับ อยากทำงาที่รายง,งานต่อครับทำไมวะมึงจะเอากันตายเลยเหรอไมยิงโด,ดนเขาเนี่ยยิงไม่ได้มึงโดนยิงเขาเนี่ยมึงยิงโดนเขาเนี่ยยิงทหารเอาเออเอาเลยยังมีการยิงต่อนะครับตอนนี้ยังไม่เลิกนะครับเ<อ>จ้าหน้าที่เขาคุมฝูงชน ตอนนี้มีนักเรียนแล้วก็มีประชาชนสองคนเดินชูมือเข้าไปครับ

สภาพการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนตอนนี้ถ้าเกิดมาดูจากสภาพของผู้สื่อข่าวคือระบุได้ว่าเขาไม่ได้สนใจกับใครเลยนะครับนะัดยิงอีกแล้วครับยิงอีกแล้วครับเขาไม่ได้สนใจว่าเป็นประชาชนบริสุทธิ์หรือปันผุ้ชุมนุมหรือว่าเป็นผู้สื่อข่าวแต่เขาใช้อาวุธปืนยิงกระสุนยางนะครับยิงเข้าใส่ ผู้ชุมนุม่วนหนึ่งบอกว่าต้องการกลับไปเอารถนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ติดกั้นเอาไว้แต่ว่าก็มีการคว่างปลาออกไปจากฝั่งผู้ชุมนุมจริงนะครับเป็นการคว่างปลาขวดน้ําไปพร้อมกับตะโกนเสียงด่าแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่ได้กลับคืนมาคือกระสุนยางในที่ชุมนุมนี้มีนักเรียนมัธยมอยู่ด้วยอ๋อขอบคุณครับถาเกเข็มไว้ด้วย

ต่นี่สื่อมวลชนครับขอโทษนะครับอย่าทําอะไรน้องเขานี่ก็โดนลูกหนึ่งนนี้ก็โดนเฉียวนะที่กระสุนยาง่ะที่อาชญาที่ขอร้องที่ถอยก่อนที่มันจะไายผมทําหน้าที่ทของผมงคุณทําหน้าที่ของคุณใช่ี่แต่ว่าผมไม่สื่อคุณจะทําทผมไหมถอยกันไปครับ น้องถอยออกไปด้านนี้ขอร้องอออไ,ปไป่ไป้มออกไปออกไปด้านนี้เฮ้ยออกอดี๋ย่ไปไปลงคนจุดหน้าม่งันไไหว ตอนนี้ขวบคุณผงชนยังเดินเคล่นเข้ามานะครับบุกเข้ามาอยู่ถึงใกล้ๆปากทางของถนนข้าวสารแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือว่าเขาผลักด,ดันเข้ามาแล้วก็มีการใช้กระสุนยางยิงแล้วก็ยิงเข้ามาบริเวณตอกข้าวสารด้วยซึ่งคนในตอกข้าวสารไม่ได้กเกี่ยวมันมากินเหล้ากันมันไม่ได้มาเล็กรงประชาธิปไตายนะครับแต่แม่งยิงมั่วหมดเลยขอฝอบ้าแล้ว น้องเดี๋ยวอ้อมไปอ้อมไปออกตรงข้อสายดีกว่ากันนะคนเยอะหน่อยแล้วไปอ้อมข้อสายพี่โดนกระสุนยางเมื่อกี่นาทีที่แล้วอ่ะ <c oughs> ไม่ถึงสิบห้าไม่ถึงเลยไหม ก็อาศัยการลัดเลาะนะครับตอนนี้เพราะว่าผู้สื่อข่าวเองก็บอกก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับว่าเราไม่ได้มีความปลอดภัยใดๆเลยในการทําหน้าที่นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันนี้ก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยปฏิบัติต่อผู้สื่อข่าวไม่ได้ต่างจากผู้ชุมนุมเลยนะครับไม่ได้ต่างจากผู้นชุมนุมเลยก็คือใช้ความรุนแรงนะครับโดยที่ไม่เลือกว่าใครเป็นใครโดยที่ไม่ดูสัญลักษณ์ไม่ดู การแสดงตัวในดงสิ้นนะครับยิงก็คือยิงนะครับซึ่งมันผิดปกติมากในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันสถานการณ์โลกนะครับไม่สถานการณ์ในประเทศไทยนะครับผู้สื่อข่าวไม่ได้ต้องเรียกร้องอภิสิทธิ์ว่าจะต้องปฏิบัติตัวนะครับเจ้าหน้าที่รัฐจะต้องปฏิบัติต่อผู้สื่อข่าวอย่างไรนะครับที่เหนือกว่าประชาชนที่เหนือกว่าผู้ชุมนุมหรือที่เหนือกว่าเจ้าหน้าที่รัฐเองนะครับ แต่ผู้สื่อข่าวเรียกร้องเพียงแต่ว่ารัฐควรที่จะปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมโดยเฉพาะผู้ที่ชุมนุมโดยสันติโดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มอ่อนไหวคนที่เป็นเด็กคนที่เป็นผู้สูงอายุคนที่มาชุมนุมเรียกร้องโดยจิตใจที่ต้องการอิสระภาพต้องการเสรีภาพคุณต้องปฏิบัติต่อเขาเช่นเดียวกันกับผู้สื่อข่าวและกับประชาชนทุกคนเราไม่ใช่นกไม่ใช่หนูให้คุณมายิงนะครับประชาชน พ่อแม่มึงก็เป็นประชาชนเหมือนกันไอ้สัตดออกด้านนี้ได้ไหมอ,ออกด้านนี้พี่โดนตรงตอนไหนอะครับโดนไกลวะกระสุนโอ้ถ้าเกิดใกล้กลคงเจ็บกวนี้น่าจะที่ไหนแค่โดนเฉียบก็เจ็บนะเป็นไงบ้างเจ็บ วันนี้ทางคณะผู้สื่อขาวซึ่งเขาจริงกลุ่มน้อยมากนะครับจําเป็นที่ต้องเดินอ้อมมาเพื่อที่มารวมกับผู้สื่อขาวในกลุ่มใหญ่นะครับเนื่องจากว่าการรายงานข่าวในสภาพที่มีคนอยู่น้อยเนี่ยอันตารายแล้วไม่มีคนเห็น